แมวน้ำแมวน้ำ
หรอ
ไหนไหนหางมาคะโอค่ะโอเคค่ะ
ไม่ถูกด้วย
อาโยงค่ะ ค่ะโยง
แมวน้ำเอากุกตาหมูเลย
เอาตุ๊กตามาหมุนได้ด้วย
ใช
ค่ะเอาโยงค่ะอย่าพูดค่ะ
่
โยงแมวน้ำค่ะ มีสติด้วยค่ะ ตรงๆค่ะ
โอ้โหเต้นโอ้ยเก่งจังเลย
ขวาเขาเพี้ยนเขาฝืนเขาฝืน
โอ้เขาหัดใช้ข้างขวาใช่ไหม
เอาลูกอะไรคะ ไหนแอปเปิล
มะเขือเทศ
แอปเปิลหรือเปล่า
เปิ้ล
แอปเปิลไหนอีกฝั่งหนึ่งแอปเปิลเหมือนกัน
อืม ใช่เหรอ
โอเคค่ะ
โอ้โห
โอ้จุดโอ้จุดไหม
เก่งอ่ะ โอ้โหเก่ง
อันนี้แตงโม
แตงโมไหนไหนแตงโมอีกฝั่งหนึ่งอยู่ไหนคะ เราก็ต้องโยงไปหากันค่ะ
ตรงนี้
ค่ะแล้วโยงไปหากันค่ะ ช้าๆก็ได้ค่ะช้าๆค่ะ มือขวา ค่ะ ต่อไปตัวอะไรคะ
แพร่
แพนด้าไหนแพนด้าฝั่งนี้ในครึ่งตัว
แพร่ไปไหน
เอามันไปรวมกัน เดี๋ยวที่เราไปดูไง
อะไร
เชิญจัดไง โอเคโยงแพนด้าเลยคุณครูขา จับดีๆจับดินสอดีๆเฉยๆค่ะค่ะค่ะ
อะไรคะมะกอ นอนนี่
โอเคค่ะ ตัวนี้ทีนี้ยากกับตัวนี้ในหางมันใช้ขามัน
ไปไหนนี่
ในท้ายมันนะเหมือนกัน
มาไปไหนนี่
มันจะมารับเอวาเลย
ไม่ใช่
เอาโยงหากันตัวไหน
มา เอวาขี่ดาหรืออีมานี่
ค่ะ มาเอวาอ้าวโยงไหนไหนไหนหางมัน
นั่นน่ะ
ไหนท้ายมัน
นี่หา
เออ
ที่นี่
เอานะเห็นแล้วเห็นแล้วเอาในท้ายมัน
นี่ไงที่ หายมา
เอาโยงหากัน โยงไปหากัน
ไม่ถู
เอาโยงไปหากันโยงไง
ก นี่
ดูสีก็รู้แล้ว โยงไปหากันดิ
ไม่ใช่
ทำดีๆ
เหนื่อย
เร็วเร็วเร็ว จะได้ไปบทต่อไปนี่ รีบโยงโอ้ย แค่นี้เอง
โอ้เก่งจังเลยอ่ะ
เอ้ย
เอาแต่พ่อจะไม่บอกว่าตัวเอง